ว้าวโอเคนะครับ แล้วเนี่ยผม ไปเติม Robux มาด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับทุกคนที่ฝากดูคลิปพวกเราแล้วก็ได้เงินมาด้วยนี่แล้วก็ผมก็เลยเติม Robux ไปเลย แล้วก็ผมซื้อมาด้วย เนี่ยพวกนี้แหละ นี่เดี๋ยวผมมาให้ดูกันเลยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไปดูศีรษะร่างกายก่อนเลย นะ ร่างกาย นี้ไม่มีนะครับ มันต้อง reset ใหม่หมดดิ นี่แล้วก็นี่นี่อันนี้คือที่เราซื้อมาใหม่เป็น สีดำผมนะครับ สีดำยุ่มกะสีดำสีดำยุ่งกลางส่วนกับ อืมเท่แล้วก็มีหน้าด้วยนะครับ ส่วนสีผิวเหรอ ที่สีสีผิวเอาเป็นขาวๆแบบนี้ อือ ปึ๊บ แล้วนี่ เออ ก็มาดูศีรษะแบบคลาสติก คลาสอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่เอาไม่ ไม่ได้ใบหน้าเราไม่ใช่นะครับ ส่วนลำตัว อืมแล้วก็มามาเปลี่ยนเรามาปรับเปลี่ยนโครงโครงสร้างกันเลยนะครับ นี่ประมาณตัวสูงสูง ตัวผอมๆนิดนึง นี่นี่ ขนาดนี้ โอ้โหผอมเกินผอมเกินผอมเกินมานั่นนี่ อ่ะ อุ๊ยมันก็เล็กเกิน เอาไว้เข้าตัวนี้เออเท่านี้แหละพอดีนะครับ มาดูเสื้อผ้ากันเลย อันนี้เสื้อผ้าท่อนบน มามาชั้นนอกเสื้อผ้าชั้นนอกไม่มีนะครับ เสื้อผ้าท่อนล่าง กางเกงไหมเออกางเกง รองเท้าข้างซ้าย มาเสื้อเชิ้ตแบบคลาสติกเลย คลาสติก นี่อันนี้นะครับ แบบใหม่ นี่เป็นไงเท่ใช่ไหมล่ะทุกคน มีอ่าอะไรนะลายด้วยสักลาย แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเอ้ยไม่ใช่ ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาของฟรีมาก็แล้วกัน มาดูกางเกงกันเลย กางเกง นี่นะครับ ตัวนี้เลย มีไม้กางเขนเหมือนกัน แล้วก็ธีมเนี่ยผมมองดีๆมันดูเข้านะเออทีนี้ไอเทมเสริม ให้มันดูเท่ๆกว่าเดิมนะครับ นี่เอาออกไปละเราจะเอาเป็นธีมสีดำนะครับ อันนี้ไม่มีส่วนใบหน้า มีแว่นตา แว่นแว่นตา แบบนี้เลยไหม เออเดี๋ยวไปซื้อแบบใหม่นะมานะครับโอเคไม่เป็นไร ส่วนคอเนี่ย นี่ครับ ผ้าคลุมอะไรนะคาตาคุริใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะใน Blox Fruits เออ นี่นะครับ เท่มากเลยเป็นไงเหมือนเหมือนเหมือนเรามีจริงอะ เออเหมือนเรามีจริงเลยส่วนไหล่เหรอไม่ต้องใช้แล้วไป นั่นน่ะ อ๋อนี่เราไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะมีแต่ซื้อ นี่ด้านหลังตัวเกาะนี่ไงปีกนะครับโอ้ เท่มากเลย แล้วก็เอวมีอะไรไหม ไม่ได้ใส่ มาครับเออท่าทางผมไม่ได้ซื้อ ซื้ออันใหม่ดีไหมทุกคน เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ดีกว่า นี้ อันนี้เอาเป็นอันนี้ อันเนี้ย อ๋อตบมือ โอ้โหมีแพงอยู่นะเนี่ย มามามาซื้อมาสเกตกันเอาเป็นแว่นตานะครับ ไอเทมเสริม มาของ ใบหน้า ก็คือแว่นตาเนี่ยแหละ โอ้มีตาเท่ๆมีแว่นตาไหม มีแว่นตาไหม อ๋อนี่ไงแว่นตาโอ้โหแต่แว่นตาแพงก็แพงแพง แต่ละอัน ผมตอนแรกผมมีห้าร้อย Robux นี่แหละก็ซื้ออันนี้มาด้วย งั้น เดี๋ยวหาอันโมโมก่อน อ๋อไม้ไม้กางเขนไม้กางเขนกู้ไหม กู้ไหมทุกคน โอเค โอเคคู่ จะไป ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรอะไร เฮ้ยซื้อแล้วไม่ลด เฮ้ยทุกคน โปรโมชั่นนะครับ ซื้อแล้ว Robux ไม่ลด มาเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะครับว่าตัวผมเป็นยังไง ไปไป แบบที่มันเห็นตัวแล้วได้ ง่ายๆ อันนี้มันเป็นตัวนี้ เอ้ยมันเป็นมันมันเหมาะทั้งแบบสี่เหลี่ยมทั้งแบบตัวนี้เลยนี่นะ เออเดี๋ยวนะครับ มาเรามาเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าก่อนให้มันเอ้ยไม่ใช่ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว แขนซ้ายแบบเหลี่ยมไม่ต้องใส่ ปัด เกิน แขนขวา เออแล้วก็ลำตัวด้วย พอแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ขวาขวาขวา มามาปรับมาปรับใหม่มาปรับใหม่ก่อนเพราะว่าตัวมันอ้วนเกินไปละ น่ารัก น่ารัก แบบนี้ก็จะ ต้องตัวผอมๆ อืมแบบนี้แหละ เออพอดีพอดีพอดีนะครับ ไปไปเราไปดูกัน เอาเป็นแบบไหนดี นี่แหละ Blox Fruits นี่แหละมันได้ทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวแหละทั้งตัวยาว มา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  แบบ Blox Fruits ไป เข้าไปด้วยโลกสามเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะทำไว้ว่าเราจะฟาร์มเวลต่อ มาแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูนะทุกคน มันจะเป็นตัวยังไง ที่จริง โอ้ อย่างเท่ทุกคน โอ้ ไงเท่มากเลยทุกคน อือดีดีดีอุ้ยแต่ค้างเกินค้างเกินไปนึง ปรับกราฟิกก่อน ตอนนี้นี่กลับปกติแล้ว ไงโอ้อันนี้ก็มีแว่นตามันมีแว่นตาเสริมนะ เฮ้ เนี่ยนะ อะไร อะไร อะไรอะไรอะไร อะไร มาเทเลย อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคโอเคมาเทมาเทมาเท มามามา ปีเอ้ยฟีนิกซ์นะครับอู้ คนนี้เหรอ บาเลมีไหมบาเลไม่มี นี่ของฉันสามล้าน แลกเปลี่ยนอุ้ยชาโด ชาโด เอออะไรนะผลผลผี ไม่ใช่ค้างคาว ผลมืดนี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบมืดอีกแบบผลเงาเออ อู้ผลเงา อุ้ยสีแดงเลยเหรอ อู้ดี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  เดี๋ยวเลย มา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  แล้วก็เรามากันมาแลกคนนี้อุ้ย ผลเพลงเหรออุ้ย แลกแลกแลก อ่างั้นเอาเท่านี้ แลกไม่ได้ อ่าโอเคโอเคโอเคแลกได้ เราจะได้ผลเสียงมาก แล้วก็เราก็เอาไปแลกเราเราก็เอาไปแลกนะครับ โอเคโอเค แดงแดง โอ้ ก็เราได้สองมาสองคนนะเมื่อกี้เขาให้ผลอะไรนะผลมืดใช่ไหม ผล dark แล้วก็ ผลนี่ ผลเฟยนะครับผลเพลง สลาว ใช่ไหม เออน่าจะใช่ มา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  ไปกันครับเพราะว่าล่วงหน้าผมเดาอนาคตไว้ ไปฟาร์มเวล นี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอ่ะ อุ้ยอุ้ยดูดูดูไป ไปไป เอือ เอามามามาเมื่อกี้ไม่เกี่ยวเมื่อกี้ไม่เกี่ยว ทำไมอุ้ยโรงงานจะเกิดโรงงานจะเกิด โอ้โหแล้วเปิดอันนี้ด้วยนะ มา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  แปะโอเค สาม สอง ได้ยัง น้ำแข็งจะตีน้ำแข็ง อ้าว damage แรง damage แรง อ้าว damage มัน มันไปรัวจัง เอ้ยมันไปรัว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  เอ้ยอย่าเพิ่ง ขอเอาเงินด้วย โอเคได้มา วูได้เงิน หนึ่งแสนครับไปสุ่มผลด้วยเลยดีกว่า เกือบไม่ทันซะแล้ว ดีนะใส่ก่อนจบโอ้ได้ผลบอก อ๋อเขาเขาน่าจะเอาไปทำตื่นด้วยเลยแต่ทุกคน มามามา มาสุ่มแล้วเราก็ไปเฮ้ย summer ห้าร้อย อ๋อห้าร้อย ติ้ง อุ้ยมีแต่ผลดีๆ อุ้ยแมกมาอยากได้ผลนี้ เรามีแมกมาแล้วใช่ไหม อู้แต่ว่ามันได้แต่ผลดีนะมามาสุ่มอันนี้ เอาสุ่มไม่ได้ เอาตรงนี้ก่อน มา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  เดี๋ยวนะเป็นไงนะ เก็บได้ไหม ไม่ได้อ่ะ ผมมีสองผลแล้ว งั้นทิ้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ทิ้งโอเคโอเคอ่ะ ทิ้ง เอาอย่างเนี้ย แล้วมันลากผมมาทำไมทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโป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  มีคนกำลังจะลงกัน อ่ะงั้นผมเข้าไปร่วมนะ ก็อาจจะมาสอนแค่แต่งตัวเนี่ยแหละอืม อย่าเพิ่ง อุ๊ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย เอ้ย เออนี่มา อืม เฮ้ย ช่วยช่วยได้ช่วยได้ ช่วยได้มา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  มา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  โอ้อะไรนะ อืม โอ้อลังการเกินมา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  มา แล้วสรุปใครจะเปิด ใครจะเปิด ไม่มีใครเปิดเหรอโอเคงั้นผมเปิดครับ มามามาผม เอาบทมา ปิง ปิงเกอร์ พูดคุย Grandmaster Springer ถัดไป ถัดไป เอกมา โอเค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  เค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  มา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  ใครจะเข้า โอ้ย ทำไมกันเนี่ย อืม นี่มีแล้ว โอ้ยเลิกกันมั้ง อืม มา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  โอ้ย เลยอืม อืมอืม โอ้เสียงตื่น มา ใครจะเข้ามาบ้างเนี่ยอุตส่าห์ซื้อแล้ว มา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  มา อาจจะไม่ใช่คนเอ้ยน่าจะคนไทยแหละ ไม่แน่ อาจจะ เป็นคนไทยก็อาจจะตอบมาก็ได้ ไม่น่าใช่แต่ คนที่ชื่อนี้ไม่มีนะ ฮะ ไม่ไปไม่ไป เอา จะลงโมจิ อ้าว ไปซื้อสิ ไปสิ แล้วคนไทยเหรอเฮ้ยหรือว่าคนอังกฤษ รอเพื่อนเพื่อนอยู่ อ๋อ โอเค ก็จะต้องอันนี้ใช่ไหม จะต้องอันนี้ไหม โอเคโอเคโอเค อืม มามา พูดคุย ผลลัพธ์ ไหนผลโมจิ โม จิ ตัวอะไร อังกฤษ ใช่ไหมผมเขียนถูกไหม โมจิตัวอะไร เขาน่าจะนี้อยู่ อืม อะไร อ๋อ ใช่ไหมเก็บผล ปึ๊บ อ้าว อ้าวมีสีมี อ๋อ พวก มัน ก็ ไม่มีดิ เท่ากับว่า ก็ โอเคโอเคโอเค มีแบ็กมาเลยวะ มามามา ขอขอ ฮะคนนี้ก็ไม่ได้เข้า มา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 โอเคโอเค not load map มาแล้วจ้าอู้เอาแม็กมา เยี่ยมเลย เอ้แต่ว่า แบทแมนผมยังไม่ถึงเลยงั้นครั้งต่อไปก็ล่าเจ้าเอานะครับทุกคน ล่าเจ้าเอา ปัง ปิ้ว เอาต่อเลยอุ้ยเดี๋ยวนะหมัดบักเหรอ หมัดบักหมัดบัก ปัง อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วู้ damage แรง damage แรง ไปไปไปบินขึ้นฟ้า วันนั้นก็ต้องจะใช้อ่า skill อ่า F เหมือนกัน เพราะว่าของเขาไวกว่าอีกโอ้โหสภาพดิ มามาบินขึ้นบินขึ้น เฮ้ย อ้าว อืม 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโปปะเนี่ย โปโปเล่นโปเล่นโปเล่น เฮ้ยโปเล่น ทุกคนโปเล่น โปเล่นด้วย โปช่วยโปช่วย ถือว่าดีถือว่าดี นี่ครับ อืมเผาเผามนุษย์นี่มันก็อะ ทำไมเมื่อกี้มัน ลาวามันไม่ค่อยติด มามาแบบนี้เอาแบบนี้เอา แบบนี้ก็ง่ายดีครับ อืม โอ้โหแล้วดูโอ้โหแล้วดูตีไว้ด้วย ตีไว้ตีไว้โอ้โห ไปทุกคน ไปเราเกาะอื่นเลยปะ เออถ้าบอสเราน่าจะชิวเลยแหละถ้าเหลือบอสตัวสุดท้าย ผมว่านะถ้าเหลือบอสตัวสุดท้ายก็น่าจะชิว ไปไปละ ไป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 ก็ต่อไป ใช่ไหมเอาอยู่นู่นอยู่นู่น เอ๊ะไม่ได้เปิดฮาคิ เปิดก่อนโอเคโอเค รวบมาทีเดียวเลยได้ไหมรวบมาทีเดียวเลย เอ้ย ปัง โป นี่ ปังโอเค อย่างน้อยก็พอช่วยได้สักตัวนะ ปัง ฟิวอุ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มาแล้วตรงนี้มาแล้ว อืมเดี๋ยวเอามาเลยโอ้โหโดนมีดโอ้โหตาลากไปด้วยลากไปด้วย ประกันไว้ เอ้ยเยี่ยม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  เยี่ยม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  ไปทางนู้นเหรอ อ๋อมุมมองคนไม่ไกล หรอกครับ เดี๋ยว กราฟิกใช่ไหม อืมโอเคโอเคเห็นไกลเห็นไกลเห็นไกล บอสกำลังจะเกิดภายในอีก ไปได้ เอาบอสเอาบอสเอาบอส โอ้โหโอ้โห combo combo อืม ติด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  อืม อุ้ยเดี๋ยวเราเอาแต่ ulti ช่วยด้วย อย่าพึ่ง เฮ้ยแล้วโปอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวจะตายจะตาย อืม อืม อืมเอ้ย เกือบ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  เฮ้ย มาดิ โอ้ เนี่ยแกล้งคนคนเลเวลน้อย วาย ปัง เอ้ยติด อ้าว ตกน้ำตายไม่ได้เสียค่าหัวโอเคยังโชคดี นะครับ เดี๋ยวบอสเกิด โอเคนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบาย